สวัสดีจ้าคณิตศาสตร์วันนี้จะมาเรียนเรื่องการคูณเศษส่วนนะ ข้อที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องจำนวนเต็มคูณกับเศษส่วน เราก็จะเอามาคูณกันเลย ก็คือเอาสองคูณเจ็ดเป็นสิบสี่แล้วก็แปดก็เอาลงมา ก็จะได้เป็นเศษส่วนแล้ว ทีนี้ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะทำให้มันเป็นจำนวนคละนะคะ ก็ลองทบทวนจำนวนคละกันหน่อยเลขแปดอยู่ข้างหน้า เลขสิบสี่อยู่ข้างใน แปดคูณหนึ่งได้แปด แปดลบสิบสี่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ก็จะเหลือหก ก็จะได้เป็นจำนวนเต็มคือหนึ่งเศษหกส่วนแปด ทีนี้หกส่วนแปดเราก็สามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เหมือนกัน ก็คือเอาสองมาหารนะคะ สองหารแปดเหลือสี่ สองหารหกเหลือสาม เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะได้เป็นหนึ่งเศษสามส่วนสี่นะคะ ต่อไปเราจะเอาเศษส่วนคูณกับเศษส่วน ก็จะเอาตัวบนคูณตัวบนเลย ก็คือสองคูณสี่เป็นแปด แล้วก็สามคูณห้าเป็นสิบห้า ก็จะได้เป็นเศษแปดส่วนสิบห้า ถามว่าทำเป็นอย่างต่ำได้ไหม ตอบว่าไม่ได้แล้วนะคะต่อไปค่ะ เอาจำนวนคละคูณกับจำนวนคละนะคะ ก็จะใส่เครื่องหมายคูณและเครื่องหมายบวก ก็คือห้าคูณสี่เป็นยี่สิบบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ด ก็จะได้เป็นยี่สิบเอ็ดส่วนห้า คูณด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายคูณ ข้างบนก็เป็นเครื่องหมายบวก เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบ ก็จะได้เป็นสิบส่วนเจ็ด ก็เอาตัวบนคูณตัวบนตัวล่างคูณกับตัวล่างตัวบนคูณตัวบน ยี่สิบเอ็ดคูณสิบได้ สองร้อยสิบ ห้าคูณเจ็ดเป็นสามสิบห้า เราก็จะได้เป็นเศษเกิน เป็นคำตอบแล้ว แต่ว่าถ้าถ้าจะให้ดีขึ้นเราก็ต้องทำให้มันเป็นจำนวนคละ ก็คือเอา สามสิบห้า ตั้ง แล้วก็เอา สอง หนึ่ง ศูนย์ ไว้ข้างใน ทีนี้เราจะเอาอะไรล่ะ ให้ได้ สองร้อย สองร้อยสิบนะ เช่น เอาแม่สาม เทคนิคการท่องนักเรียนท่องแม่สาม สามหนึ่งสาม สามหกสามสามเก้า สามสิบสอง สามห้าสิบห้า สามหกสิบแปด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด ถ้ายี่สิบเอ็ดมันจะเกินใช่ไหม ก็สามหก สามหกก็เป็น หกคูณห้าเป็นสามสิบ ใส่ศูนย์ทดสามไว้ หกคูณสามสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็จะได้เป็นยี่สิบเอ็ดพอดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะตอบเป็นจำนวนเต็มคืออะไรคะ หก คำตอบที่ได้ก็จะเป็นหกแล้วจะไม่เป็นเศษส่วนแล้วนะคะ ลองไปทบทวนดูนะ